สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะวันนี้ จะทำต้มยำหัวปลาช่อนทะเลนะคะ ก็เนี่ยค่ะเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะคะก็เครื่องต้มยำทั่วไป ก็จะใส่คนอร์ไป1ช้อนครึ่งนะคะ1ช้อนชาครึ่ง แล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆใส่แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าใส่คนอร์เนาะ กลัวมันจะไอ้นี่ไปเค็มถ้าไม่เค็มก็ใส่ใหม่เนาะ ก็หัวปลายังแช่อยู่ยังไม่ล้างเลย ล้างมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะนี่ที่ขาเห็ดหอมนะคะที่ใส่ขาเห็ดหอมไป เพราะว่า ลืมไปนะคะเพื่อนๆทำกับข้าวไม่ได้ซื้อไอ้นั่นมา ซื้ออะไรนะ ไม่ได้ซื้อพริกนะคะ <laughs> มีแต่มะนาวนะคะสงสัยจะ ต้องมาทำต่อต้องมาถ่ายต่อทีหลังเนาะ จะเคี่ยวน้ำซุปสักพักหนึ่งนะคะแล้วค่อยเอาหัวปลาใส่ น้ำซุปนี้ต้องให้เข้มข้นนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวไปนะคะ น้ำมันอาจจะเป็นสีเปลี่ยนไปเนาะสักประมาณ1ช้อนโต๊ะ ก็จะเติมเกลือนะคะไม่จะเติมเกลือ เติมเกลือสักหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่เข้มนะคะอีกครึ่งช้อนชานะคะ ต้องให้เข้มเข้มไว้นะคะเพื่อนๆรสชาติ นะ ปลาจะเหม็นคาว แล้วทีนี้ก็จะเร่งไฟแล้วก็จะใส่หัวปลานะคะนี่หัวปลาช่อนนะคะหัวปลาช่อนทะเลนะคะเพื่อนๆเครื่องในมันนะคะตับพวกอะไรมันนะ ต้องเปิดไฟให้แรงนะคะเอาปลาใส่มันจะได้ ไม่เหม็นคาว ตัดไม่หมด นี่ก็รอให้มันเดือดนะคะเพื่อนๆ สีน้ำเปลี่ยนนะคะเลือดปลาล้างปลาไม่ เกลี้ยงนะคะ อย่าคนนะคะอย่าคนเอาปลาใส่แล้วไม่ต้องคน จริงๆถ้าจะใส่มะนาวก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่พี่ทิพย์ไม่ใส่นะคะเอาใส่ทีหลังนะคะ ให้มัน ต้มหัวปลาไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาต้มต่อตอนบ่ายนั่นไปซื้อผักซื้ออะไรมาใส่ก่อนผักอะไรไม่มีเลยต้นหอมผักชีอะไรไม่มีเลย ลืม นึกว่าซื้อมาแล้ว เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปตลาด ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ฉุกละหุกนะ ฝนตกด้วยก็เลยไม่ได้ไปไหนนะคะช้อนฟองออกนะคะ ถ้ามันมีฟองก็ช้อนทิ้งไปเลย ช้อนฟองทิ้งไปได้เลยนะคะ แล้วก็เบาไฟได้นะคะตอนนี้เบาไฟเลยนะคะ ก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ คนได้นะคะเพื่อนๆเดือดแล้วเดือดขนาดนี้คนได้นะคะ ปลานี่ก็ไม่ต้องต้มนานนะคะเพราะว่ามันจะ เละไปนะคะ ปลาไม่ได้บีบมะนาวใส่ทีหลังทีแรกนะ หัวปลาจริงๆนะพี่ทิพย์ไม่ได้เอาเหงือกมันทิ้งนะคะเอาทั้งเหงือกทั้งอะไร ใส่ทั้งไฟทั้งหมดนะ ตอนแรกก็จะทำให้น้ำใสแต่ ไม่ได้ลวกปลาก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้น้ำมันใสแบบไม่สีอย่างนี้นะคะไม่สีเข้มอย่างนี้นะ ล้างไอ้ลวกปลาก่อนนะคะเอาปลาลวกน้ำร้อนสักครั้งหนึ่ง ลวกให้มัน คล้ายๆกับเลือดมันอยู่ตัวน่ะ นี่มันยังมีเลือดอยู่นะมันเอาลงมามันเลยเป็นสีนี้ ก็ชิมรสนะคะชิมรส โอเคนะคะถ้าไม่เข้มข้นก็ใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะคะพี่ทิพย์จะเติมน้ำ เติมซีอิ๊วอีกหน่อยนึง เพิ่มรสชาติ แล้วก็จะใส่ พริกไทยนะคะพริกไทยป่น ส่วนเครื่องปรุงใส่พริกใส่น้ำนี่อีก1 ช้อนโต๊ะ ให้มันเข้มข้นเข้าไว้นะ เป็นปลาช่อนทะเลนะคะเนี่ยปลาช่อนทะเลเขาตกมาแล้วก็เอามาให้เจ้านาย เจ้านายให้มาอีกทีหนึ่ง ให้มาทำกิน เขาไม่กินนะคะคนไทย คนภาคกลาง นี่ก็ใส่พริกไทยนะคะพริกไทยของพี่ทิพย์ใช้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้ มาอยู่เมืองไทยสะดวกสบาย พริกไทยดำนะ เอา นี่ลงอีก ใส่เป็นเม็ดลงไปก็ได้นะคะเพื่อนๆอันนี้พี่ทิพย์ก็พอแล้วนะคะ แล้วค่อยมาปรุงรสอีกทีนึง ไฟแรงมาก เดี๋ยวจะทำข้าวต้มกินก่อนหน่อยนึง หิว ข้าว แล้วค่อยมาใส่เครื่องปรุงข้าวต้มพี่ทิพย์ก็จะใส่ กระทะนะแบ่งใส่กระทะ โอเคนะคะเดี๋ยวมาตูต่อตอนปรุงรส ของมันนะคะปรุงรส ต้มข้าวต้มกินหน่อยหนึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูต้มยำตอนเย็นนู่นนะคะเพราะพี่ทิพย์จะทำต้มยำบ่ายๆนู่นค่ะค่ำๆนู่นนะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกันต่อเนาะ ก็สรุปแล้วพี่ทิพย์ก็ไม่ได้ทำไอ้นี่นะคะ ไม่ได้ทำไอ้ต้มยำนะคะกลายเป็นต้ม ไม่มีเครื่องปรุงไอ้ต้มยำนี่แหละแต่ไม่ได้ใส่เห็ดใส่อะไรเลยผักก็ไม่มี ต้มยำหัวปลาน่ะ กินกับข้าวเจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียวนี่ใส่มะนาวนะคะ ใส่พริกป่นไปตอนนี้พริกป่นไปนิดเดียวไม่เผ็ด พริกป่นหมดพอดีด้วย <laughs> ความสะเพร่า ฝนมันตกเลยไม่ไปตลาด มากินด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่อันนี้ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ10 เม็ดเหมือนกันนะ ข้าวเหนียวมันเหลืออยู่หน่อยนึงเลยมาอุ่น อุ่นข้าวไม่เยอะข้าวที่ แช่ตู้เย็นไว้นะคะแช่ช่องฟิต ก็เลย เอามากินกับต้มยำ ก็ไม่ถ่ายคลิปกินให้นานหรอกค่ะ <laughs> อันนี้เป็นหัวปลาช่อนทะเลนะคะมันจะเป็นสีนี้นะคะ ปลาช่อนทะเลมันจะเป็นสีดำ ฝนตกก็เลยนอนซะเลยแล้วก็ มันเพลียด้วยเนาะทำงานติดๆกันหลายวันแล้วก็เลิกดึก ก็พักผ่อนเต็มที่ ตื่นมากินข้าว ทำงานบ้านกินข้าว อร่อยค่ะ เนื้อมัน เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะคาวนะคะ เพราะว่าปลาทะเล มันปลาช่อนทะเลที่เขาตกได้แล้วก็เอามาแล้วก็ มันตายแล้วนะคะ <laughs> ถ้าไม่ตายพี่ทิพย์ไม่ทำนะคะ พี่ทิพย์เป็นคนชำแหละให้เขานะคะ เจ๊เขา ที่กินที่ร้านได้ละ ปลาอินทรีทอดปลาอินทรีก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอทอดที่ร้านโน่นทำให้ เจ้าของบ้านเขา น้องชายเขาเป็นคนเอามา2ตัวปลา ช่อนนี่ก็โล2โลอ่ะตัวหนึ่ง2โลกว่า แล้วก็ ปลาอินทรีตัวหนึ่งก็ประมาณ เกือบ5โลอ่ะ ก็คือตัดให้เขาแล้วก็ชำแหละให้เขาให้เอาใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เอามาทอดนะคะ ทอดแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มอร่อยปลาอินทรี เคยทำให้ดูแล้วที่มาเลเนาะที่อยู่ตอนอยู่มาเล แต่ว่ามานี่ยังไม่ได้ทำนะคะเพราะ วิธีชำแหละอะไรมันทำเป็นชิ้นเป็นนั่นอะหั่นให้ดูนี่ยังไม่ได้ทำเนาะ ไว้ว่างๆว่างๆจะทำให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูสั้นๆนะคะเพื่อนๆเอาไปต่อกับคลิป จากคลิปต้มนะคะ ไม่แยกคลิปนะ ก็ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ชีวิตจะกินต่อนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ ก็เลยเกรงใจเพื่อนๆเนาะ ขอกินต่อนะคะ